สถานีวิทยุศึกษา
รายการภาษาพม่า ชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ
မြန်မာစကားပြောကြရအောင်
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการภาษาพม่าชุด มาพูดภาษาเมียนมากันเถอะ ผมอดิศรประกอบกิจครับ วันนี้พบกับอาจารย์ตุสาหน่วยเช่นเคยสาหน่วยเช่นเคยนะครับ มิงกลาบาเซียมา
မင်္ဂလာပါရှင်ดิฉันตุซาနွယ်ค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่สามนะครับนำเสนอเรื่องการขออนุญาตตอนที่หนึ่งครับ
คำว่าการขออนุญาตภาษาเมียนมาพูดว่าခွင့်တောင်းခြင်းนะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทสนทนา เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนนะครับ ผม
ကျွန်တော်ကျွန်တော်
สักหนึ่งอย่าง
တခုလောက်တခုလောက်
ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ
အကူအညီလေးအကူအညီလေး
ขอ
တောင်းတောင်း
พูดหรือบอกกล่าว
ပြောပြော
ไป
သွားသွား
รถ
ကားကား
ขึ้นนั่งหรือโดยสาร
စီစီ
เรียงแถวหรือเข้าแถว
တန်းစီတန်းစီ
ที่หรือสถานที่
နေရာနေရာ
รอ
စောင့်စောင့်
ค่ารถ
ကားခဒီမှာဒီမှာ
ในคราวเดียว
တခါတည်းတခါတည်း
ต้องให้หรือต้องจ่าย
ပေးရပေးရ
ขึ้นบนรถ
ပေါ်တက်ကားပေါ်တက်
เงิน
ပိုက်ဆံပိုက်ဆံ
ไปเอาออกหรือไปถอน
သွားထုတ်သွားထုတ်
กระเป๋าของผม
ကျွန်တော့်သွားထုတ်
กระเป๋าของผม
ကျွန်တော့်အိတ်ကျွန်တော့်အိတ်
สักครู่หรือชั่วขณะ
ခဏခဏ
ฝากไว้
အပ်ထား အထားအာအထား
จากตรงนี้
ဒီကနေဒီကနေ
ที่ถัดไปอีกหนึ่งร้าน
တဆိုင်ကျော်နေရာတဆိုင်ကျော်နေရာဤပစ္စည်း
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันเลยนะครับ ကျွန်တော်တခုလောက်အကူအညီလေးတောင်းပါရစေ။
ဟုတ်ကဲ့ပြောပါရှင့်
ကမ်ချနဘူရီမြို့သွားတဲ့ကားကိုဘယ်မှာစီးလို့ရပါမလဲဗျ။
ကတန်းစီနေကြတဲ့နေရာကကမ်ချနာဘူရီမြို့သွားတဲ့ကားကိုစောင့်တဲ့နေရာပါရှင့်
ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ။
ရပါတယ်ရှင့်
ကားခကိုဒီမှာတခါတည်းပေးရပါသလား
ကားခကိုကားပေါ်တက်ပြီးမှပေးရပါတယ်
ဒါဆိုရင် A T M မှာပိုက်ဆံသွားထုတ်မလို့ကျွန်တော်အိတ်ခဏအပ်ထားပါရစေ။
ဒီကနေတဆိုင်ကျော်နေရာမှာပစ္စည်းအပ်ထားလို့ရပါတယ်
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังคำแปลของบทสนทนากันนะครับ
ကျွန်တော်တခုလောက်အကူအညီလေးတောင်းပါရစေ
ผมขอความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆหน่อยครับ
ဟုတ်ကဲ့ပြောပါရှင့်
ค่ะ พูดมาเลยค่ะ
ကမ်ချနာဘူရီမြို့သွားတဲ့ကားကို ကမ်ချနာဘူရီမြို့သွားတဲ့ကားကိုဘယ်မှာစီးလို့ရပါမလဲဗျ
จะไปขึ้นรถที่ไปเมืองกาญจนบุรีได้ที่ไหนหรอครับ
ဟိုဘက်နားကတန်းစီနေကြတဲ့နေရာကကမ်ချနာဘူရီမြို့သွားတဲ့ကားကို
ตรงที่กำลังเข้าแถวกันอยู่ตรงโน้นนั้นเป็นที่รอรถที่ไปเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
ครับ ขอบคุณครับ
ရပါတယ်ရှင့်
ไม่เป็นไรค่ะ
ကားခကိုဒီမှာတခါတည်းပေးရပါသလား
ต้องจ่ายค่ารถที่นี่เลยหรือเปล่าครับ
ကားခကိုကားပေါ်တက်ပြီးမှပေးရပါတယ်
เมื่อขึ้นไปบนรถแล้วถึงต้องจ่ายค่ารถค่ะ
สถานีวิทยุศึกษา
ဒါဆိုရင် A T M မှာပိုက်ဆံပိုက်ဆံသွားထုတ်မလို့ကျွန်တော့်အိတ်ခဏအပ်ထားပါရစေ
ถ้าอย่างนี้ผมขอฝากกระเป๋าไว้สักครู่นะครับ เพราะจะไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม
ဒီကနေတဆိုင်ကျော်နေရာမှာပစ္စည်းအပ်ထားလို့ရပါတယ်။ကျော်နေရာမှာပစ္စည်းအပ်ထားလို့ရပါတယ်။
ที่ร้านถัดไปจากตรงนี้ฝากของได้ค่ะ
ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါပြီခင်ဗျ။
ครับ เข้าใจแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังรายละเอียดของการใช้คำต่างๆในบทสนทนากันนะครับ
ကျွန်တော်တောင်းပါရစေ။
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ผม สักหนึ่งอย่าง ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ ขออนุญาตขอได้ไหม
ในประโยคนี้คำว่าจนอแปลว่าผม ดิอแปลว่าผม ดิแปลว่าหนึ่ง คู่ แปลว่า ชิ้น อัน หรือยัง นะคะ เล่าแปลว่าประมาณ อกูอญีแปลว่าความช่วยเหลือ เล่ เล็ก น้อย ในลักษณะ ดาวแปลว่าขอ ปายาเสเป็นคำต่อท้ายกริยาที่ใช้ในการขออนุญาตอย่างสุภาพ ความหมายในภาษาไทย แปลได้ว่า ขออนุญาตได้ หรือว่า ขอทำหน่อยเถอะนะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า จนอตะคู่เล่าอกูอญีเลတောင်းပါရစေ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ผมขอความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆหน่อยครับ
ประโยคต่อมา
แปลตรงๆว่า ค่ะ พูดเถอะค่ะ
ในประโยคนี้คำว่า ฮกเก้ เป็นคำพูดในการตอบรับประโยค แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ใช่ครับ ใช่ค่ะ เปียวแปลว่าพูดใช้ตามหลังคำกริยาหมายถึง ให้ทำ หรือ เถอะ ชิ่นแปลว่าค่ะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า ฮกเก้เปียวบ่าชิ่น
แปลเป็นไทยได้ว่า ค่ะ พูดมาเลยค่ะ
ประโยคต่อมา
ได้ว่า ค่ะ พูดมาเลยค่ะ
ประโยคต่อมานะคะ กาญจนบุรีမြို့သွားတဲ့ကားကိုဘယ်မှာစီးလို့ရပါမလဲဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาทีละคำได้ว่า เมืองกาญจนบุรี รถรถที่ไป ที่ไหน จะนั่งได้หรือครับ
ในประโยคนี้คำว่า မြို့แปลว่าเมือง ตัว แปลว่าไป แต่เป็นคำขยายคำนามข้างหน้าของคำแต่คำแต่มีคำกริยาหรือวลีกริยาที่ใช้เป็นขยายความหมายของคำนามที่อยู่ข้างหลังคำแต่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าที่ซึ่งหรือว่าอัน กาแปลว่ารถมารวมกันจะได้ว่าตัวเดกาแปลว่ารถที่ไป โกเป็นคำปัจจัยแสดงกรรมจะใส่ไว้ข้างหลังคำนามที่เป็นกรรมของประโยค ซึ่งจะไม่สามารถแปลตรงตัวได้ในภาษาไทย เบมามาเล แปลว่าจะเป็นที่ไหน ซีแปลว่านั่งโดยสาร โลยาเป็นกริยาช่วยที่ตำหลังคำกริยาหลัก สื่อความหมายว่าจะทำกระภาพในวัฒนธรรมเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวได้ เบียแปลว่าครับ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า กาญจนาบุรีမြို့သွားတဲ့ကားကိုဘယ်မှာစီးလို့ရပါမလဲဗျ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า จะขึ้นรถที่ไปเมืองกาญจนบุรีได้ที่ไหนหรอครับ
ประโยคต่อมานะคะ โฮเบะนากะတန်းစီနေကြတဲ့နေရာကကမ်ချနာဘူရီမြို့သွားတဲ့ကားကိုစောင့်တဲ့နေရာပါရှင်
แปล
စောင့်တဲ့နေရာပါရှင်
แปลทีละคำได้ว่า ที่ตรงโน้น สถานที่ที่กำลังเข้าแถวกันอยู่ เมืองกาญจนบุรี รถที่ไป สถานที่รอ ค่ะ
ในประโยคนี้คำว่าโอเบะนาแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าตรงใกล้แถวโน้น กะแปลว่าจาก တန်းစီแปลว่าเรียงแถวหรือเข้าแถว เนใช้เป็นกริยาช่วยจะสื่อว่ากำลังกระทำอยู่ใช้เป็นกริยาช่วยจะสื่อว่ากำลังกระทำอยู่ จะเป็นคำแสดงการกระทำที่มากกว่าหนึ่งคน จะใช้ตามหลังคำกริยาหลักแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า กัน แต่เป็นคำแสดง แต่ แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ที่ ซึ่งหรือว่าอ่าน ถ้ารวมคำแล้ว တန်းစီနေကြတဲ့แปลว่าที่กำลังเข้าแถวกันอยู่ နေရာแปลว่าที่หรือสถานที่ กะแปลว่าจาก ตัวเดกากูแปลว่ารถที่ไป စောင့်แปลว่ารอ စောင့်တဲ့နေရာแปลว่า สถานที่ที่รอ ปาเป็นคำแสดงความในวัฒนธรรมเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวได้ ชิแปลว่าค่า ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า โฮเบะนากะ တန်းစီနေကြတဲ့နေရာက ကန်จนาบุรีမြို့သွားတဲ့ကားကိုသွားတဲ့ကားကိုစောင့်တဲ့နေရာပါရှင်
แปลไทยได้ว่า ตรงที่กำลังเข้าแถวกันอยู่ตรงโน้นนั้น เป็นสถานที่รอรถที่ไปเมืองกาญจนบุรีค่ะ
ประโยคต่อมานะคะဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျခင်ဗျ
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ครับ ถือเป็นบุญคุณ ครับ
ในประโยคนี้คำว่า ဟုတ်ကဲ့ เป็นคำพูดในการตอบรับประโยคแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าใช่ครับถือเป็นบุญคุณหรือขอบคุณ ปาเป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมาไม่สามารถแปลตรงตัวได้ แต่เป็นคำลงท้ายประโยคใช้ตามหลังคำกริยาเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ คิมยาแปลว่าครับ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ครับ ขอบคุณครับ
ประโยคต่อมานะคะ
ว่า ครับ ขอบคุณครับ
ประโยคต่อมานะคะยาบาเดชิ
แปลตรงได้ว่า ได้ ค่ะ
ในประโยคนี้ คำว่า ยาบาเด แปลตรงๆได้ว่า ได้ เป็นคำพูดที่ใช้ตอบรับคำขอร้องคำขออนุญาตหรือคำถามและในบางครั้งก็ใช้ตอบรับคำขอบคุณด้วย สื่อความหมายได้ว่า ไม่เป็นไร ยินดีทำให้หรือได้อยู่แล้ว ประโยคอีกครั้งว่า ยะบาเดชิ
แปลเป็นไทยได้ว่า ไม่เป็นไรค่ะ คุณผู้ฟังครับ เรามาพักกันสักครู่นะครับ อีกสักครู่เรามาฟังกันต่อครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ประโยคต่อมานะคะ กาข้ากูดีมาตะคาเดเปยะบาตลา
แปลตามภาษาเมียนมาตรงๆว่า ค่ารถ ที่นี่ ในคราวเดียว ต้องให้ไหม
ในประโยคนี้คำว่า ก้าแปลว่ารถยนต์ ค่า หรือว่าค่าใช้จ่ายของอะไรสักอย่าง รวมเป็นก้าค่ะ แปลว่าค่ารถ โก เป็นคำปัจจัยแสดงกรรมจะใส่ไว้ข้างหลังคำนามที่เป็นกรรมของประโยค ซึ่งจะไม่สามารถแปลเป็นประโยค ซึ่งจะไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ ดีมาแปลว่าที่นี่ ตะคาเดแปลว่าใน ทีเดียวในคราวเดียว เปยะแปลว่าต้องให้หรือต้องจ่าย ปาเป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมาไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ ตะล่าเป็นคำถามแปลได้ว่าไหม หรือเปล่านะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า กาข้ากูตะล่า
แปลตามสำนวนไทยได้ว่า ต้องจ่ายค่ารถที่นี่เลยหรือเปล่าครับ
ประโยคต่อมานะคะ กาข้ากูกาบอเตปีมา ปียาบาเด
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆได้ว่า ค่ารถตรงๆได้ว่า ค่ารถ เมื่อขึ้นบนรถแล้ว ให้ได้
ในประโยคนี้คำว่า กาค่ะแปลว่าค่ารถ โกเป็นคำปัจจัยแสดงกรรมจะใส่ไว้หลังคำนามที่เป็นกรรมของประโยคไว้หลังคำนามที่เป็นกรรมของประโยค ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ ก้าแปลว่ารถยนต์ ปอแปลว่าขั้นบน รวมเป็นคำกาปอแปลว่าบนรถ แตะ ปีมาแปลว่าเมื่อเสร็จแล้ว
สถานีวิทยุศึกษา
ปียะแปลว่าต้องให้หรือต้องจ่าย ปาเป็นคำแสดงความสุภาพในภาษาเมียนมาไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ แต่เป็นเป็นคำลงท้ายประโยคใช้ตามหลังคำกริยาเพื่อเป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้วไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า กาข้ากูกาโบเตปีมาปียะปาเด
แปลตามสนุกแล้ว ถึงต้องจ่ายค่ารถค่ะ
ประโยคต่อมานะคะဒါဆိုရင် เอ ที เอ็ม မှာပိုက်ဆံသွားထုတ်မလို့ကျွန်တော်အိတ်ခဏအပ်ထားပါရစေ
แปลทีละคำได้ว่า ถ้าอย่างนี้จะไปเอาออก กระเป๋าของผม ชั่วขณะ ขอให้ได้ฝากเถอะ
ในประโยคนี้คำว่าဒါဆိုရင်แปลว่าถ้าอย่างนี้ เอ ที เอ็ม มาแปลว่าที่ เอ ที เอ็ม มาที่ เอ ที เอ็ม มาเป็นคำปัจจัยแสดงตำแหน่งของสถานที่และเวลาโดยจะวางไว้ด้านหลังคำนามที่เกี่ยวกับสถานที่หรือว่าเวลาอาจจะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าณ เมื่อ ที่ นะคะ ไปสั่งแปลว่าเงิน ตัว แปลว่าไป ထုတ်แปลว่าเอาออกหรือถอน มะโลเป็นคำปัจจัยตามหลังคำกริยาเพื่อสื่อถึงความตั้งกริยาเพื่อสื่อถึงความตั้งใจว่าจะทำอะไร จนอแปลว่าผม เอ๊ะแปลว่ากระเป๋า รวมคำแล้วจนอเอ๊ะแปลว่ากระเป๋าของผม คณะแปลว่าชั่วขณะชั่วครู่ อะแปลว่าฝาก ถ้าแปลว่าเอาไว้ ปายาเซเป็นคำต่อท้ายเติมคันหลังกริยาที่ใช้ในการขออนุญาตอย่างสุภาพความหมายในภาษาไทยแปลได้ว่าในภาษาไทยแปลได้ว่าขออนุญาตได้ไหม หรือขอทำหน่อยเถอะนะคะทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဒါဆိုရင် เอ ที เอ็ม မှာပိုက်ဆံသွားထုတ်မလို့ကျွန်တော်အိတ်ခဏ
นี้ผมขอฝากกระเป๋าไว้สักครู่นะครับ เพราะจะไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม
ประโยคต่อมานะคะဒီကနေတဆိုင်ကျော်နေရာမှာပစ္စည်းအပ်ထားလို့ရပါတယ်
แปลตรงๆได้ว่า แปลตรงๆได้ว่า จากตรงนี้ ตรงที่ถัดไปหนึ่งร้าน สิ่งของฝากไว้ได้
ในประโยคนี้คำว่าดีกานีแปลว่าจากตรงนี้ติแปลว่าหนึ่งไซแปลว่าร้านไซแปลว่าร้านจอแปลว่าข้ามหรือผ่าน รวมคำแล้วตะไซจอแปลว่าถัดไปร้านหนึ่งเนยาแปลว่าสถานที่ มาเป็นคำปัดคำนามที่เกี่ยวกับสถานที่และเวลา อาจจะแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ณ เมื่อ ที่ ပစ္စည်းแปลว่าสิ่งของ หรือข้าวของ อัทาแปลว่าฝากเอาไว้ โลแปลว่าฝากเอาไว้ โลยาเป็นกริยาช่วยที่ตามหลังคำกริยาหลัก สื่อความหมายว่าจะทำกริยาหลักนั้นได้ ปา เป็นคำแสดงความสุภาพในวัฒนธรรมเมียนมา ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทย แต่เป็นคำลงท้ายประโยคใช้ตามหลังคำกริยาเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ไม่สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะคะ ทบทวนประโยคอีกครั้งว่า ဒီကနေတဆိုင်ကျော်နေရာမှာပစ္စည်းတဆိုင်ကျော်နေရာမှာပစ္စည်းအထားလို့ရပါတယ်
แปลเป็นไทยได้ว่า ที่ร้านถัดไปจากตรงนี้ ฝากของได้ค่ะ
ประโยคสุดท้ายนะคะ ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါပြီခင်ဗျ
แปลจากภาษาเมียนมาตรงๆได้ว่า ครับ ดีแล้ว ครับ
ในประโยคนี้คำว่า ဟုတ်ကဲ့เป็นคำพูดในการตอบรับประโยคแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าใช่ครับใช่ค่ะကောင်းပါပြီแปลว่าใช้ในการจบสนทนาสื่อความหมายได้ว่าเชิญเถอะตามนั้นแหละคิมยาแปลว่าครับทบทวนประโยคอีกครั้งว่าဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါပြီခင်ဗျ
แปลเป็นสำนวนไทยได้ว่า ครับ เข้าใจแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ เรามาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนาเมื่อครู่นี้กันนะครับ
ในบทสนทนามีการขออนุญาตใช้คำว่าขอความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆหน่อยเถอะแปลเป็นภาษาเมียนมาได้ว่าအကူအညီလေးတောင်းပါရစေတောင်းပါရစေအကူအညီလေးတောင်းပါရစေนะคะ เรามาดูตัวอย่างอื่นๆในการขออนุญาตว่าขอนั่งที่ตรงนี้หน่อยเถอะพูดว่าဒီနေရာမှာทยามาไทยบายาสีဒီနေရာမှာထိုင်ပါရစေขอดื่มน้ำหน่อยเถอะพูดว่าเยเต้าปายาสีเยเต้าปายาสีหน่อยเถอะพูดว่าအပြင်ထွက်ပါရစေအပြင်ထွက်ပါရစေนะคะ
คุณผู้ฟังครับ เรามาฟังบทสนทนากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ကျွန်တော်တစ်ခုလောက်အကူအညီလေးတောင်းပါရစေ
ဟုတ်
ခုလောက်အကူအညီလေးတောင်းပါရစေ
ဟုတ်ကဲ့ပြောပါရှင့်
ကန်ချနဘူရီမြို့သွားတဲ့ကားကိုဘယ်မှာစီးလို့ရပါမလဲဗျ
ဟိုဘက်နားကတန်းစီနေကြတဲ့နေရာကကမ်ချနာဘူရီမြို့သွားတဲ့ကားကားကိုစောင့်တဲ့နေရာပါရှင့်
ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျ
ရပါတယ်ရှင့်
ကားခကိုဒီမှာတခါတည်းပေးရပါသလား
ကားခကိုကားပေါ်တက်ပြီးမှပေးရပါတယ်
ဒါဆိုရင်သွားထုတ်မလို့ကျွန်တော်အိတ်ခဏအပ်ထားပါရစေ
ဒီကနေတဆိုင်ကျော်နေရာမှာပစ္စည်းအပ်ထားလို့ရပါတယ်
ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါပြီခင်ဗျ
สถานีวิทยุศึกษา
สุภาษิตชวนคิดจากเมียนมา
စဉ်းစား
ที่ว่าအသားလိုလို့အရိုးတောင်း
အသားလိုလို့အရိုးတောင်းแปลตรงว่าเพราะต้องการเนื้อขอกระดูกคำศัพท์ที่อยู่ในสุภาษิตนี้คือအသားแปลว่าเนื้อสัตว์แปลว่าเนื้อสัตว์โลแปลว่าต้องการหรือจำเป็นต้องใช้โลแปลว่าเนื่องด้วยหรือว่าเพราะว่าอายุแปลว่ากระดูกดาวแปลว่าขอนะคะเพราะต้องการเนื้อสัตว์ก็เลยขอกระดูกเปรียบได้กับในสถานการณ์ที่มีการอยากได้เรียกร้องหรือจะร้องขออะไรที่ตัวเองต้องการจริงๆที่มีค่ามากกว่ามากกว่าแต่จะไม่ขอตรงๆเนื่องด้วยตามมารยาทแล้วจะต้องขอสิ่งที่มีค่าต่ำกว่าเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการที่มีค่ามากกว่านะคะ
คุณผู้ฟังครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการภาษาของรายการภาษาพม่าชุดมาพูดภาษาเมียนมากันเถอะเรื่องการขออนุญาตตอนที่หนึ่งได้หมดลงแล้วนะครับพบกับผมอดิศรประกอบกิจและท่านอาจารย์ตุสาหน่วยได้ในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับมิงกลาบาคำยะ
สวัสดีค่ะမင်္ဂလာပါရှင်။
สถานีวิทยุศึกษา